ไอ Channel สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเทรดนะครับ ขึ้นลงมาบ้างแล้วนะครับ ผมก็สมัครเทรดอยู่กับแอปหนึ่งเคยเทรดอยู่นะครับ แล้ววันดีคืนดีมันได้ไม่คุ้มเสียนะครับ หรือเราศึกษาอาจจะน้อยไปอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็คือมันไม่ได้เลย ผมก็เลยไม่ได้เล่น นะครับ ผมก็เปิดบัญชีนี้ทิ้งไว้ในโบรกเกอร์หนึ่ง นะฮะ โอเค เสร็จแล้วมันผ่านมาเขาก็ว่า มีเมลแจ้งผมมาเหมือนว่า มีการเสียค่าธรรมเนียมหรือค่าเก็บรักษาบัญชีนะครับ นี่นะครับ ผมก็เลยเข้าไปแชทเขาว่า ผมต้องการขอปิดบัญชีนะครับ เขาส่งเราไปยังเจ้าที่โอเค เจ้าที่มาหาคุยกับผมแล้วนะครับ เขาถามว่ามีอะไรให้บริการนะครับ ผมก็บอกว่าปิดบัญชีครับ เขาถามว่าเราเจอปัญหา ใดในการใช้งานแพลตฟอร์มของเขาหรือเปล่านะครับ ผมก็บอกไม่พบครับ คือไม่ได้เล่นแล้วเหมือนโดนหักค่าธรรมเนียม อะไรไม่ทราบก็เลยขอปิดดีกว่าครับ กลัวมีผลต่ออนาคตนะครับ เขาก็เลยแจ้งผมว่าเขาขอเรียนว่าลูกค้าไม่ได้มีการทำธุรกรรมใดๆในบัญชีเป็นระยะเวลามากกว่า 180 วัน ใช่ครับ ตอนนั้นผมไม่ได้เล่นเลย เขาบอกว่าทางบริษัทจะมีคิดค่าธรรมเนียมนะครับ การไม่มีความเคลื่อนไหวในบัญชี 10 ดอลลาร์หรือ 10 ยูโรต่อเดือนนะคะ ต่อเดือนเลยนะครับ ตก 360 กว่าบาทเลยครับ โดยที่ไม่ได้เล่นนะครับ เขาบอกว่าทางนี้ทางเราจะหักยอดเงินคงเหลือในบัญชีและโบนัสค่ะ อย่างไรก็ตามทางเราจะไม่มีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมย้อนหลังนะคะ โอเค พิมพ์ขอเรียนเพิ่มเติมแม้ว่าบัญชีของท่านจะได้ รับการระงับแล้ว ทางเราจะยังคงเก็บค่าธรรมเนียมในการรักษาบัญชีนะคะ เฮ้ย งงไหมครับ หรือผมงงอยู่คนเดียว เหมือนเราไม่เล่นแล้วเราปิดบัญชี ก็ยังจะมาเก็บแล้วก็จะมาให้เราเสียค่าธรรมเนียม ผมเลยถามปิดไปก็ช่วยไม่ได้หรือครับ งง ผมงงจริงๆนะครับเนี่ย หรือใครมีความรู้อะไรบอกผมหน่อยนะ คือไม่ต้องการเทรดแล้วก็ยังมีเสียค่ารักษาบัญชีด้วยหรือครับ เขาบอกว่าใช่ หากบัญชีถูกระงับ ทางเราจะยังคงเรียกเก็บค่าธรรมเนียม การไม่มีความเคลื่อนไหวในบัญชีนะคะ โดยระยะเวลา 180 วัน จะเริ่มนับหลังจากวันสุดท้ายที่คุณลูกค้ามีการซื้อขายหรือฝากถอนเงินค่ะ จากการตรวจสอบพบว่ายอดเงินคงเหลือของท่านเหลือ0 บาท ดังนั้นทางเราจะไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียมย้อนหลังนะคะ โอเค เพราะผมไม่ได้เล่นแล้ว ผมเลยไม่ได้ฝากเงินไง แต่ผมต้องการจะปิด ไม่ให้ผมปิด คุณลูกค้าสามารถไม่ใช้งานได้โดยไม่ต้องทำการระงับบัญชีด้วยค่ะ ได้ค่ะ ทางเราขออภัยว่าไม่สะดวกที่ได้รับในการเก็บ โอเค แล้วผมก็จบไปก็มาถึงวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรครับ เพราะผม เผื่อใคร สมัครไว้แล้วอาจจะโดนหักบัญชีเข้ามาใหม่อีกครั้งนึงอะไรเงี้ย ก็ มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะฮะ สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ นี่ถ้าเขามาย้อนหลังผมนี่แบบโอ้นี่ แต่เขาบอกว่าไม่ย้อนนะครับ งี้ใครที่สมัครบัญชีไว้แล้วไม่ได้เล่นใครมี เหตุการณ์แจ้งเตือนแบบนี้มาคอมเมนต์ให้ผมฟังด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสวัสดีครับ